สวัสดีครับวันนี้หนูก็จะมาแบกผู้ชายในแชทโลกนะคะ เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะมาแต่งตัวผู้หญิงมีดุ้นไปแบบผู้ชายในแชทโลกนะครับ วันนี้เราก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วที่ผมใส่แว่นตาเนี่ยคือผมไม่ได้จะแอคแต่สุดท้ายแล้วผมก็ต้องบอกคนดูอยู่ดี คือจริงๆแล้วผมเป็นปีศาจโอ้เพอเจอเลยเนี่ย ดูดิตาอย่างแดงเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปหาห้องกันเลยดีกว่านะ
ครับ
ใครลงใครสูง
ได้ไหมเธอ
ขอเล่นด้วยได้ไหม
ได้ไหมได้ครับเอ่อเธอชื่ออะไรอ่ะ
เรียกเธอซะด้วย
เฮ้ยบักเก้ออนเกมบักเก้ออนเกม
ชื่อฟ้างับ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเราชื่อฟ้าอุ้ยน่ารักว่ะชื่อคนชื่อฟ้าน่ารักทุกคนเลย
<laughs> แต่หนูมีจูดี้นะคะ
เฮ้ยแอดไว้ก่อน แอดไว้ก่อน
เฮ้ยเขาแอดมาด้วย
อันนี้ก็ตัดสินที่นาตาโอซิชื่อบ่
ชื่อชื่อชื่อ
อันนี้เขาจะเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ไหนไหนอะกดไหนอ่ะ
อีกตาหนึ่งอะไร
แล้วก็จำจำเลยเลยอีกสี่ร้อยไง
โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับ ใครที่กำลังหาร้านเติมเกม ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Cookie Land Shop รับเติม Free Fire แบบ ยู ไอ ดี และ Pass แล้วก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ร้านจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่อยากจะเติมเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ถ้าบิลลี่ตายเดี๋ยวพี่ชูบิลลี่เหมือนเดิม
ไม่มีตัวนะ
ใช่รับกันไงนั่นไงมีคนนะตรงกูอ่ะมา
ตรงเพื่อนมีตัวอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะปกป้องเง่าดากเธอเอง
แต่ตรงนี้ไม่มีตัวเลย โอเคเดี๋ยวเราจะรีบหาปืนแล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะ
เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราจะปกป้องเง่าดากเธอเอง
อุ้ยสวย
เธอไม่ต้องกลัวอยู่กับเราอ่ะยังไงเธอก็ต้องตายอยู่แล้วอ่ะเอาขอสักรอบหนึ่งได้ไหมเนี่ย
ล่างมีตัวแล้วบ้านเนี่ย
โอ้ชิงก้อย
อ้าวมันเปิดตู้ได้เลยเหรอ ไม่รู้นะเนี่ย
ก่อนที่เธอจะตายเราขอซี่ดากเธอครั้งหนึ่ง
หา อะไรวะเนี่ย
<laughs> อย่าว่าจังสั้นมันเป็นคนที่พูดไม่พอได้ไงอ่ะแต่มันบอกว่ามันเป็นคนที่สูบมาสูบยาบักอันนี้
ไผอะ
สวย เฮ้ยสกาเวลสามอ่ะ อย่างนี้ก็ต้องจัดดิ รออะไรอ่ะ
ไปพี่ชายเหรอพี่ชายสูบมาสูบยาเหรอ
มั้งมั้งมั้งใช่ใช่กูสูบมาสูบยาเออ
ผมว่าวงฟ้า เอ้ยนี่ไงเจอตัวละ
เฮ้ยข้างหลังมาอีกว่ะ
วงฟ้าก็น่าจะมีเยอะนะ เอ้ยเพื่อน
หน้า
โตบ
โดนละ
เรามี
ตากูก็มีน้ำตา
บนบ้านแล้วป่ะเนี่ย
เอาง่ายๆแบบนี้
ไม่บนบ้านนะ
ตายเป๋วคือตายง่ายนะเป๋มึงกูเหลือเงินใจมึงนี่มึงเอาอหยังเห็ดใจวะ
ดาวละ เพื่อนเราก็โดนเนี่ย
มึงขาตัวตายดิ
น่าจะตัวเดียว
กูถามมึงนั่นแหละเป๋มึงสิเอาอหยังไปใช้สิซอยมึงมึงก็บ่ฟังกูเนาะน้อง
ตรงนี้ ข้างหน้าก็มีตัวนะ
มึงก็โง่ให้บักห่านี่
ในบ้านเนี่ย เดี๋ยวจะมาชาร์จตัวนี้เลยละกัน
นี่น่ะ
มีทีมเต็มได้ไหมโดนเอานั่นเหรอมันเจ็บเหรอขอ
อุ๊ย โอเค
เออ <laughs>
คอเรามีอะไร เออ เหี้ย
แล้วผมไม่มีเหรียญไงตอนนี้
กูเอาอีกแล้ว
เก็บเหรียญตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ใครตายวะ
ไม่มีคนเปิดล่าผมอ่ะ
เปย์
เดี๋ยวอีกแล้วกูทำ
ตัวนี้เอาสุดนะเนี่ย
ไม่ได้พูดเกม ทำไมทำไมทำไมต้องทำแบบนี้เป้อ่านเกมหน่อยอ่านเกมหน่อยน้อง
เปิดล่าอย่างนี้ เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน
อ่าทีไม่ได้โทษครับ
มาแล้วป่ะ
โกเอมอเก
ตายเลย เบอร์หนึ่งมีตีนเหรอ
โอ้โห ไม่น่าไปเปิดเลยว่ะ โทษทีครับ
ไอ้เหี้ย
เยอะนะเนี่ย น่าจะเต็มตี้นะ
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยจำได้เป็นมา
ขอโทษนะครับ ล่าจัดว่ะ
เมีย
เฮ้ย มาดิ skill อะไรอ่ะ โอ้โห มาอย่างนี้ จะเอาอะไรไปรอดเนี่ย เกินไป
โอ้แม่มึงนี่ไปสิไปสูได้
<laughs>
ไอ้โต
เหยียบเหรียญแล้วบิลลี่เอาตัวใครตัวมันโอเคบิลลี่เหยียบเหรียญชูเบอร์หนึ่งชูเบอร์หนึ่งโอเค
เฮ้ยชุบผมอ่ะ
เบอร์หนึ่งเหยียบเหรียญเบอร์หนึ่งเหยียบเหรียญ
โอเคครับ
ไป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 
ตรงไหนเนี่ย
เป้เป้ออกไปข้างนอกเลยออกไปข้างนอกฟาร์มเป้
ตรงนี้เนาะเหรียญเนี่ย
ไปมุมนี้เลยเป้ไปมุมนี้เลยใส่ละลองอยู่แต่ว่าพุ่งพุ่งอยู่แต่ว่าปิดแต่ว่า
เฮ้ยแต่มีตัวว่ะผมไปไม่ได้นะแต่ลงมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เออ
เฮ้ย
เล่นดาวเป้ดาวเป้ดาว
กับเพื่อนมีตัวว่ะ
เป้ดาวเป้ดาว
เฮ้ยเยอะว่ะ
สวยสวยสวย
เปย์ตายเร็วเถอะวะ
เธอระวังเธอระวัง
โอเคครับ
ขี่เธอ ขี่ขี่ระวังระวัง
ห้าร้อย
เป้เป้เข้าไปเป้เข้าไปโอ้อ่ะเนี่ยล่ะบิลลี่ลิลลี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่มีตัวเชื่อ
มัน
เฮ้ยมีตัวเพิ่งลงว่ะ
กูเชื่อกูอย่าเล่นก้อยอย่าเล่นก้อยวิ่ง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 เหมือนพี่ตูนวิ่งวิ่งไม่ทันตายเอาแล้วลิลลี่
โดดอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ
สวยเธอเก่งมากเก่งมากสวยสวย
ตัวมันมีตัว
รออยู่แล้วนะ
อะไรล่ะลิลลี่เล่นอะไรเนี่ยยิงเอาดิปืนน่ะเห็นไหมตัวเห็นไหมตัวตายวะ
ล่างก็มีนะ
ตายวะ
เฮ้ยนี่ไง
ยิงตายวะสวยแหละนี่ละบิลลี่ยิง
เฮ้ยเยอะว่ะ ถ้ามันคนละตี้กันนะ
ตัวข้างหลังมีตัวข้างหลัง
โอ้โหเยอะว่ะ
หลังมาหลังมาหลังมาหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าบิลลี่ทุบทุบทุบจับปืนผิดโอ
ฮะ damage แค่นี้เองเหรอ
้
ปืนนี่อย่างวางหัน
เก่งมากเก่งมากตั้ง
เอาเอาหันปืนนี่อย่างวะ เอ พี เอส บ่
หลังก็มานะ
เธอเธอทำไปหน่อยระวังระวังเฮ้ยสวยเธอเธอ
เออแน่นอน
เธอต้องจังหวะนี้ต้องมีเหล้าขาวเนี่ยเธอมีเหล้าขาวนอนๆเลยเธอนี่เธอ
มีเราเขาแน่นอน
เหล้าขาวนอนๆเลยเธอ
<laughs> มีเราเขา
ใจเย็น
ระวังระวังมันโดดเข้ามาได้เธอระวังรอไปเลยเธอเราขาวดอกเลยเธอสวยมากเธอซ้ำเลย
โอเคครับ
เธอเธอไปชุบน้องหน่อยแต่เราไปชุบมัวส่งให้ขอบคุณครับเก่ง
ลงมาช่วยหน่อยเพื่อน โคตรเยอะว่ะ
เก่งมากเก่งมากหันตูดมา
เฮ้ย เพื่อนโดน
โอ้ ยเอ้ย
เอา
เอ้ยเอ้ย
โอเคชุบได้อยู่
สวย
ระเบิดมาว่ะ
มึงกับขาตัวใต้ตีล่ะเอ้ยมีตัวตรงผม
หลังก็น่าจะมี โอ้โห เยอะไปไหนวะเนี่ย
ไป
โคตรเยอะเลยนะ
มันตายหมอก
ปีตำนานเขา
ตายหมอก ตายหมอก
อุ้ย รอไม่ติด
เอาดิเลือด
ชุบได้อยู่
เลือด โอ้มึงมา
มีตัวมานะ
หมอมดาวนี่
ต้องพันยาก่อน เยอะเหลือเกินว่ะ
ค่ะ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 โอ้แมงไหนวอชุบกันแล้วโอ้ย
มีตัวแล้วเปล่าเนี่ย
มีตีมีตีมี
เฮ้ยมีตัวว่ะ
แหมงปืนคือแห้งเดียวว่ะ
โอ้ยยิงไม่โดน
ปิดตำนานฮักฉันตอนเดียว มีเหรียญมั้ง ชุบไม่ได้แล้วแหละเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งอ่ะกินเหล้าขาวนอนๆเลย
เพื่อน เพื่อนเป็นหนึ่งมีเหรียญเดียว
ไม่มีหวังอ่ะมีแต่ศพ
ไม่มีตัวว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาดิเหล้าขาวนอนๆเนี่ย กูเล่นมุมนี้อ่ะไงเอาดิใครจะเอา
อุ้ย
จังหวะนี้ต้องมีเรา
กูเอ้ยสองตัวกูได้สองกูได้มุมสองว่ะ เอาดิเหล้าขาวในวันนี้เหล้าขาวนอนๆเลย
ใจเย็นดิ
โอบสี่ได้ไหมวะไม่ได้อ่ะโอ้จนมากเลยไม่เอาดีกว่า
โอเคเราชุบได้อยู่นะ
จังหวะนี้ต้องมีเราขาว
ไม่มีตัวว่ะ อุ้ยไม่ตาย
เอาดิจังหวะนี้เอาเลยขาวขาวขาว
ระเบิดนี่
เรียบร้อยครับ ชุบได้นะ
จุบกัน โอ้ยโอ้ดังแคบ
ว้าว กูข้างเดี๋ยวขาต้องได้ก่อน
เฮ้ยมีตัวเพิ่งลงว่ะ
มีคนเหรียญมีเหรียญวะ
หืมเยอะว่ะ
เอ้ยเบอร์หนึ่งได้อยู่
ลืมเลยเนี่ย
เฮ้ยเป้เป้
เฮ้ยหลังมาว่ะ
เฮ้ยเป้ เป้ ตีหนึ่ง
โอเค
อุ้ย
เรามีสกายเลอร์ ออกได้อยู่อุ้ย
ไปแก้กูลี่ตีหนึ่งอ่ะ มันต้องช่วยเฮ้ยยังคุยเฮ้ยสวย เอาเลยตั้มเอาเลยตั้ม
อุ้ยเยอะมาก
เอา
โคตรเยอะว่ะ
บ้านยิงถึงบ้านยิงข่อย ฟังหุ่นยิงข่อย
อะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะเนี่ย มีตัวอีกเนี่ย
เล่นเก่งดีนะเอ้ย
มีเข็มนะ โอ้โห
เดี๋ยวมันตายวงแล้วมันตายวงแล้วมันตายวงแล้วข้างหลัง
เออ มันตายวงนะเนี่ย
เอาไปเลย ใช้ชีวิต
ไม่ตายว่ะ
ใช้ชีวิตมามึง ไอ้บ่อยเดียว ไป
เฮ้ย มันไม่ตายว่ะ
แห่ง ยิงหัวผอมหน้า เอาละ แบกเขาเขามาแบกทำจ่อย
ขอบคุณที่แบบครับ
โอ้โห ไม่รอดนะ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วขอบคุณที่แบบ
โอ้สามซบสามซบเข้าผม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกับตี้นี้อีกตาแล้วกันนะ เกมเมื่อกี้ก็ได้แค่นั้นอ่ะ ตัวมันเยอะเกินอ่ะ วงก็เจ็บแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
ไอตัวนั้นมันรอดเฉยเลยนะ
ให้ไหลบ่ไหวจากบาทวะ
ขนาดวงเจ็บนะนั่น เข้าวงได้เฉยเลย
นี่สัน อยากอยากอยากลองเล่นแบบ
เขาจะเล่นต่อแล้วป่ะเนี่ย
สร้างสรรค์เอลเปเอลเปอันนี้ก็เอลเปอันนี้ได้คน
ได้เบิด
เล่นต่อไหมงับ
อันเล็กไออาเจ็ดคนที่เจ็ดอะ เล่นต่อไหมครับเอ่อเอออยากเล่นไฮไลท์ครับเล่นไหมครับ
อ๋อเขาจะเล่นไฮไลท์อ่ะ
ลองอย่าง ปืนดูครับ
จบเลย
เล่นไฮไลท์
ใช่ครับ
เราไปหาห้องอื่นเล่นต่อแล้วกันนะ
เห็นแล้วมันค่ำอยู่นะเปิดคือกัน
บอ
ขอเล่นด้วยได้ไหม
มันมีอีกท่าหนึ่งแบบคือมืดเลยอ่ะอันนี้มันยังเป็นเห็นเงาอยู่
เยี่ยมยอด
เหี้ยท่าหอยท่านี้มันคือบ่จักไว้เพื่อน
เฮ้ย เขากดเลยนะ เพื่อนโดดมาโพชินกนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณหนึ่งตี้ โอ้โห ท่าใหม่ซะด้วย เอาเรื่อง
โอ้ยปีเลย
กลางโดนตีนะเนี่ยผมอ่ะ เฮ้ย โอเค ได้ เอ เค
ตีนตีนเพื่อนเฮ้ย
ยิงไม่โดนอีก
ขึ้นขึ้นเอาตัวตามไป
โอ้ยแต่กูคือแหลกมัน
เต็มตี้เลยนะ
แต่ว่ามันไม่ตกลงนี่ตัวนี้
โอ้ชาโมบุชนะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีเกราะ แย่แล้ว
มันสอง
เฮ้ย ทำไมผมชอบไปกดผิดวะ
มันมันบ่ฮู้ดอกว่ามึงเล่น
ต้องปรับใหม่แล้วเนี่ย สโคปเนี่ย
เพราะกูบ่เคยให้รหัสไปเล่นไง
ชอบไปกดผิดเนี่ย ข้างหน้ามีตัวนะ สองตัวเลย
แล้วกูก็
ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง
พินไงก็เข้าเมื่อกี้นี่
เฮ้ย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 ช่วยกู
อุ้ย ดูดิ ดูดิ ผมชอบไปกดผิดเนี่ย โอ้ จบ จบเลย
ล่วงล่วง
สองตัวนะ
นั่งนั่งอยู่ในบ้าน
ไม่เจอกู
สวย ตัวอยู่ไหนอะ ตัวนี้ก็ไม่มีปืนชาร์จป่ะ เรียบร้อย
อุ้ยกูบ่ได้ใช้ เอ เค ยิง
อัดตัวขาดเลย
เออปีนปีน
ประมาณนี้แล้วกัน ชอบไปกดผิดเนี่ย
เจ็บเพื่อนเจ็บ
ฝั่งนู้นก็มีตัวอยู่
เกือบตายอ่ะเกือบตายอ่ะน้ำมันตัวเดียวนี่
อยู่ชั้นสองบ่
บ่มันอยู่บ้านโรงเรียนบ้านโรงเรียน
บ้านโรงเรียนนะพันยาอยู่นี่เปิดจุดอยู่นี่
รอเขาวิ่งออกนะ
เฮ้ยมันจับที่คู่แล้วไปหาตัวแล้วไปจ้อย
อยู่ไหนอะ เฮ้ย นี่ไง
โอ้ยตึกใจกระทะ
สวย อันนี้คืออะไรเนี่ย คือต้องตั้งไอวอลใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่าลีโน่น้ำแข็ง
ถึงจะได้ของอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพิ่งเล่นไปสองตานี่แหละอัปเดตเป็นแมปน้ำแข็งเนี่ย
เด็กน้อยเด็กน้อย
ก็เพิ่งเล่นนี่แหละ
รู้ว่าแต่เด็กกระปุกแหละกูก็ยิงคือกันแหละยิงเอาปืนแดงเลย
เฮ้ยแต่ของดีนะเนี่ย เฮ้ย ซองยาวว่ะ เออ แต่ก่อนโรงงานไม่ค่อยมีของนะ อันนี้คือของเยอะเลยเนี่ย ไปหอนาฬิกาต่อแล้วกัน
ตอนแรกว่าสิเอานี่ละรหัสมีลูกซองอันนี้เนี่ยเวลแปด
เฮ้ยมีตัว ดาว
แบบ
ไม่มีอีกตัว เรียบร้อยดิ
ต้องเอาแปดโอ้
เรียบร้อยดิ มันกดโคโน่อะ
ยังเท่
อ่ะก็โดนอยู่นี่หว่า
คือเอามีโทเค็น
เรียบร้อยครับ
อยากได้เด้อยากได้มันบ่มีโทเค็นแรก
ดาว
ฮะ
ผมว่าบนก็น่าจะมีอยู่ เดี๋ยวผมเล่นซองควงแล้วกัน
เติมเติมให้หน่อย
เติมตัวนี้เติมตัวนี้ไปพันห้ามันเบิดไปเท่าไหร่วะ
เกมเมื่อกี้ก็เล่นซองยาวไปแล้ว
เบิดไปสามสี่พันเลย
อืมถือได้ยินด้วย
มึงได้ยังหัวกูเติมนี่ไปพันห้า
มึงเติมดี มึงเติมไอ้ตัวนี้ไปพันห้าร้อย
มีตัวแล้วเปล่าเนี่ย
บาทมึงเชื่อไอ้ดีตัวนี้พันสองพันเก้า
อ่า
อุ้ย
อ่า
ตกอยู่สามพัน
โดนดัก
ก็แต่ว่า
มาดิ
กูไล่มึงไปจะก็มีตัว
อยู่บนนะ อุ้ย อุ้ย โลก
เนาะกู
เอ้า อยู่ไหนอ่ะ เอ้า มันอยู่ไหนอ่ะ เรียบร้อยครับ หาไม่เจอ
สวย
ที่กูซื้อไอดี
เฮ้ย หน้ามีตัว บน
อ้าวแล้วคือไล่โอ้โหว่าเติมไปเท่าใด
ฮะ
เปิดไม่โดนอีก
เอาตัวนี้มันเติมไปพันห้าบ่แม่นบ่แล้วมันจังซื้อไอดีใหม่
ฝั่งนี้ก็มี น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย
อ่า
มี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 มันกำลัง
มันซื้อไอดีใหม่สองพันเก้าไง
โอ
ไปเลยเพื่อ้น
พันหนึ่งเลย
จะตายแล้วพี่
ก็เป็นสามพัน
ไปไหนละ
กว่าจะ
เลย
เฮ้ยเท้าขึ้น
ตายก็ซ้ำ
อยู่บนบ้าน
สาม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 
แล้วมันโดดแล้ว
อุ้ยสุดที่
สวย
สามทีผมครับ
คือ
ผมไม่ได้คุยกัน
อะไรครับ
กูก็นึกว่ามึงกูก็นึกว่ามึงไล่ว่ามันเติมเกมเบิดเท่าใด
ฝั่งนี้ก็มีอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยนี่ไง ตั้งให้บอกไกล
อย่าไปหาไล่นะเติมเกมเบิดเท่าใดมัน
มาดิ ไปนู่นละ
นะ
ไล่เบิด
ขึ้นบนบ้านแน่ๆ ว่าละ เรียบร้อย อุ๊ย ไม่โดน
เป็นยิงคนมาตายว่า
เรียบร้อยครับ อะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะเป็นไรเนี่ย
เฮ้ย สองควง
เอ้ยบ้านแฮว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 บ้านบ้านกูบ่
เจ็บมาก
ได้สองควงเว้ยเว้ยเว้ยสี่เว้ยมาดิ
เอาว่ะ น่าจะพร้อมบวกเลยนะนั่น
ว่าสิ ซุ่มปืนอัปเวลสี่ให้มันครบอยู่
ไปไหนละตัวนี้ จะเอ๋ ไม่อยู่อ่ะ
ก็เว้าไปซื่อแหละบ่มีเงินดอก
เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยยิงบ่ทันเลย
เรียบร้อย เขาไม่ได้ไปชุบนะ สวยอุ้ย
โอ้
โดนหลัง
สันติ
ปืนมันแฮงปืนมันแฮง
โอ้ย
อุ้ย
ที่อะไรเนี่ย
ยิงคมจัง ยิงโคตรคม
กระจอกไปไหมไอ้หนุ่ม
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
โดน
เข้ามาในบ้านแล้วหรือเปล่า
โดนเอ้ยจอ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 ย
โอ้ไม่เจ็บเลย
จอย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 
โอ้โห
เพื่อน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 
เรียบร้อยครับ ทำไมมันตั้งไอวอลอะ เวลาเรายิงล้มเนี่ย ไม่เข้าใจ
บ่ทำ
อยาก
เนี่ย
มันยามันยา
มีใครรู้ปะเนี่ย แล้วผมก็ไม่ได้อ่านด้วยไง
ตีเรามันก็ตึงเกิน
บอยบอยมึงสิไปไสน่ะบอย
ขึ้นมาแล้วนั่นเพิ่งเหลือเดี๋ยวไปรับเลย
ต้องรีบไปละ วงบีบมาแล้ว
ยังนี่ลูกซอง
airdrop ก็ต้องยิงอ๋อ อย่างนี้ เฮ้ย ของเยอะมากเลยนะ airdrop เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยบนนี้
ไปทางหากูไม่โจ๊ก
โอ้ยตายแล้วแม่งเอ้ย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ไม่ตาย
ดาวยังอ่ะ
เข้าหัวไปเต็มเต็ม
น่าจะดาวแล้ว แต่มาเปิดกล่องดีกว่าวะ
ต้องลงมาแล้ว
อืม แต่ของไม่ค่อยดีเลยเนาะ ใน
ไอเนี่
หลุดเลย
กล่องเนี่ย
ยเข้าหัวไปเต็มเต็มไม่ตาย
หลุดเลย
เฮ้ยล่างก็มีว่ะ
อ๋อรูปล่าง
เฮ้ย ประตูวาร์ป โอเค
อุ้ยบัวตายว่ะ
ข้างหน้าผมเนี่ย เฮ้ย มีตัวขับรถมาเนี่ย คุณตี้กันแน่ๆเลยเนี่ย โดดลงละ แจมด้วย อะไรอ่ะ ที่เดียวกันเหรอ
ล่าง เจอ
โอ้โห กูวิทย์แล้วกูยังตาย
สอง ที่ใช้เหตุมาสองที
อ่ะ เจ็บนะ
หลังหลัง
ขอเหตุมาสองที
ยิงรถให้พังก่อน
หลังนี่เหรอโอเคโอเค
ขอเหตุมา
คนสลิงไปวะ
อีกอันนึง อีก ได้อีกอันนึงมันไม่ได้
ไปลองเขาลองเขาลองเขาล้างเลนมาล้างเลนมา
ไม่ ได้ มันต้องขอสองอัน
เอ้า
ต้องซื้อของยิงขึ้นไป
คนละตี้กัน อุ้ยสไนว่ะ
อ่า
เงินมันก็ซื้อให้ได้
กลัวแล้ว เจอสไนเนี่ย
ที่บวกสาม
นี่มันซื้อให้ได้
เท่าเจ็ดยังตึงอ่ะ
มันจะไม่จำเป็นที่เราต้องใช้
เฮ้ย บอยบอยเจ็บแล้วบอยเข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้ว
ว่ามันตายวงนะเนี่ย
เดินกูเดิน
น่าจะตายวงแล้ว
อ้าวเฮ้ยมันไม่ไม่ขึ้น
พี่ข้างหลังเนี่ย
หัวแตกพี่
กับเพื่อนก็มีตัว ผมว่าไปก่อนดีกว่า มาดักตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ลาก่อนเพื่อน
หลังๆพี่
อยู่ไหนอะ เฮ้ยบนก็มี
โอ้โห ไม่บอดว่ะ
เรียบร้อยครับ อัดตัวหลุด
ไม่ทำไมไม่เลย
เฮ้ยฟาร์มาสสามอ่ะ นี่ต้องจัด
เหี้ย บอยรอดได้ไงวะ
นี่อะไร
นี่ไง ไม่เห็นดิ อุ๊ย โอ้โห
ไก่
พลาดว่ะ
บ่รอดแล้ววะ
ตกไก่มาเลยขึ้น
บนก็มีนะ
วงอย่างแรง
ยังยังเล่นอยู่ ที่เป็น
มึงบ่รอดหรอก มึงมึงก็ได้ทำนั้นละ
ผมว่าไปเข้าวงก่อนดีกว่า
อ๋อโอเค
เวลาไว้วงให้
ไอรอน
เนี่ยตรงนี้ก็มี
โอ้
ไอ้ล้อต่อ
วงคือเราหาติ๊บอ่ะ
ไม่มีอะไรทำก็ ไม่มีอะไรทำก็
โอ้โหเยอะมาก
เข้าแชทโลก
ฝั่งนี้ก็น่าจะมี
นะครับ
จะไปไม่ได้นะ
แค่ไทยมันเป็นคนไปอย่างยังวะ เกิดมามึงบุกมีเพื่อนเลย รับมาอยู่นั่นแหละ
อ่ะ เจ็บนะ อุ๊ย เพื่อนไปชุบว่ะ ชุบหรือว่าไปชาร์จเนี่ย
อยู่แนว
สวย
ตั้งให้บอกก่อนลูกพี่ สวย เจ๋อ
สวย คนละที่กันด้วย ยิงไม่ตายว่ะ บนก็น่าจะมีนะเนี่ย
ยากัน
เรากับเอมังกรคือกัน
เฮ้ยกับเพื่อนก็มีนะ เฮ้ย บน
จบกัน
เรียบร้อยครับ ตายยังเนี่ย เพื่อนยิงไงอ่ะ
ครับ
อ้าว เน็ตปิงหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
แล้ว
น่าจะเน็ตปิงนะ เรียบร้อยครับผม
เดินจะเริ่ม
เอาพี่
เอเย่เอเย่
เก็บน้ำ
หมดเลย
เพื่อนไปแล้วว่ะ
ไม่ใช่ไปที่หนึ่งนะเนี่ย
เที่ยวเว้ย
ไปก่อนนะครับ
บ่อยมันยากเลยวะโทรศัพท์มันค้าง บ๊ายบายมึง
โอเคครับ โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าต่อนะครับผม บ๊ายบายครับ